แต่แล้วเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันก็อุบัติขึ้นเพียงเราตีเหยื่อไม้ที่สองยังไม่ครบทุกคันเสียงรอกก็ดังลั่นขึ้นคุณปุ๊น้องชายของคุณณรงค์โดดเข้าคว้าแล้วอัดทันทีได้ผลเป็นที่พอใจ คันเบ็ดอ่อนยวบสายเอ็นตึงเปรียแสดงว่าปลาติดอยู่ปลายเบ็ดเข้าแล้ว คุณปุ๊จะต้องพยายามพิชิตมันให้ได้เพราะตัวนี้เป็นตัวแรก เรานักตกปลาทุกคนรู้ดีว่าจะยอมให้มันหลุดไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด